จำไว้ เพื่อก้าวสู่ความยิ่งใหญ่ ทุกชีวิตต้องยอมสละได้
เตือนแล้วว่าอย่ามาที่นี่ยังดื้อมาอีก อย่านึกว่าข้าจะซาบซึ้งที่ท่านรับคมดาบแทน ท่านมันทึ่มจริงๆ
ติดบวกแล้ว
เอาแล้วแล้ว
อ้าวเฮ้ย
ไม่มีอ่ะ เฮ้ย
มันไปได้ไม่ไกลนะตามหา
เร็ว
ค้นให้ทั่ว
ครับ เฮ้ย
ท่านฟื้นแล้วเหรอ ดีที่ท่านฟื้น
นี่ข้าทำร้ายเจ้าเหรอ
ตี๋เหรินเจี๋ย ท่านมันน่าสมเพช โลกออกกว้างใหญ่แต่ท่านไม่มีที่จะอยู่ มีแต่คนอยากฆ่าท่านทุกคนอยากฆ่าท่าน ไทเฮาก็ให้ข้าฆ่าท่าน แต่ข้าฆ่าไม่ลง พาข้ากลับหน่อยได้ไหม ท่านเดาถูกแล้ว ไทเฮานั่นเองที่สร้างอารามไร้ขอบเขตขึ้น เพื่อให้ผู้รู้คอยกำจัดพวกที่กระด้างกระเดือง ตอนนั้น เราฆ่าผู้คนไปตั้งมากมายก็จริงแต่ถ้าว่าเรา ไม่ใช่ต้นเหตุของไฟปีศาจ ฆาตกร ฆาตกรจะต้องลงมืออีกแน่ๆท่านจะต้อง ท่านจะต้องช่วยไทเฮาให้ทรงรอดปลอดภัย สืบหาคนร้ายตัวจริง